มันมาแล้ว แสงฟ้าแลบสว่างพอให้เห็นหัวกระสือโผล่พ้นหมอก เส้นผมเปียกปรกหน้า ดวงตาแดงเหมือนถ่านไฟ ลำไส้ย้อยแกว่งช้าๆ มันหยุดกลางอากาศ ราวกับมองตรงมาที่เมฆ แต่ไฟหลายดวงถูกขว้างออกไปพร้อมกัน
ป้าแสง หญิงชราวัยกว่า 70 กำลังนั่งตำหมากอยู่หน้าชานบ้าน เสียงสากไม้กระทบครกดังเป็นจังหวะ ในมุมหนึ่งของบ้าน ตะเกียงน้ำมันวางอยู่บนโต๊ะ ให้แสงสีส้มสลัวส่องสว่างเพียงเล็กน้อย
เงียบดีแท้
ป้าแสงพึมพำกับตัวเอง แต่ทันใดนั้น เสียง ตึง ตึง เบาๆ ก็ดังขึ้นจากหลังบ้าน เหมือนใครเดินเหยียบผืนไม้ ป้าแสงชะงัก หยุดมือฟัง ลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามาจนตะเกียงไหววูบ
ใคร ใครอยู่ตรงนั้น
เสียงแหบสั่นถามออกไป แต่มีเพียงความเงียบตอบกลับมา ทันใดนั้น กลิ่นเหม็นคาวแรงแปลกๆ ลอยมากับลม จนป้าแสงต้องยกมือปิดจมูก เธอหันไปมองช่องหน้าต่างด้านหลัง และเห็นเงาเคลื่อนไหววูบวาบอยู่ข้างนอก แสงแดงเรืองเล็กๆ คล้ายเปลวไฟ ลอยต่ำเหนือพื้น ป้าแสงตัวสั่น เธอเอื้อมมือไปหยิบมีดพร้าข้างตัว แต่ไม่ทันจะทำอะไร ประตูหลังบ้านถูกผลักกระแทกจนเปิดอ้า ลมเย็นปะทะเข้ามา พร้อมหมอกขาวบางๆ เงาร่างบางอย่างลอยเข้ามา มันไม่ใช่คน หัวผู้หญิงลอยอยู่กลางอากาศ ดวงตาแดงฉาน ลำไส้และเครื่องในย้อยระโยงระยางไหวไปมา เปล่งแสงแดงสว่างวาบในความมืด
พระเจ้า
ป้าแสงร้อง แต่ไม่ทัน ร่างนั้นพุ่งเข้ามา ทุกอย่างดับวูบไป เช้าตรู่วันถัดมา ชาวบ้านหลายคนมามุงที่บ้านป้าแสง สีหน้าตื่นตระหนก ผู้ใหญ่หาญยืนกอดอกมองศพที่นอนอยู่บนพื้น ตับ ไต หายหมด แผลสะอาดเกินกว่าจะเป็นสัตว์กัด ยายพุธ หญิงแก่ผมหงอกเดินมาช้าๆ แววตาเคร่งเครียด เธอพึมพำกับผู้ใหญ่หาญ
ข้าเคยเห็นแบบนี้ มันกลับมาแล้ว
ผู้ใหญ่หาญหันขวับ หมายถึงอะไรกันยายพุธ ยายพุธหลบตา
กระสือ
เสียงซุบซิบของชาวบ้านดังรอบวง จริงเหรอ กระสือ อย่าพูดเล่นนะยายพุทธ
แล้วถ้ามันจริงล่ะ
ในมุมหนึ่งของกลุ่มคน เมฆชายหนุ่มร่างสูง เขาเพิ่งย้ายมาจากในเมืองได้ไม่นาน แววตาคมกริบของเขาจับจ้องศพพระแสง ผู้ใหญ่หานเดินเข้ามาหา เอ็งเพิ่งมาหมู่บ้านเรา ข้าไม่อยากให้กลัว แต่เมื่อคืนมันไม่ธรรมดา เมฆถามเสียงเรียบ เมื่อคืน มีใครเห็นอะไรบ้างไหม มีคนว่าเห็นแสงแดงลอยในทุ่งนา แต่พอไปดูก็ไม่เจออะไร ยายพุทธหันมามองเมฆเหมือนจะอ่านใจเขาออก
ถ้าเอ็งอยากรู้จริง มาหาข้าที่กระท่อม ข้ามีเรื่องจะเล่า
แสงแดดสาดส่องลอดกิ่งไม้ใหญ่ เสียงนกเอี้ยง ร้องแข่งกับลมที่พัดเอื่อย เมฆเดินลัดเลาะไปยังกระท่อมไม้หลังเก่าของยายพุทธ
มาแล้วเหรอหมอหนุ่ม
ยายพุทธเอ่ยโดยไม่ต้องเงยหน้า เมื่อคืนที่บอกเรื่องกระสือมันยังไงกันแน่ เมฆถามตรงๆ
หมู่บ้านนี้เมื่อ 30 ปีก่อน ตอนนั้นคนตายติดติดกันทุกคืน พวกที่ถูกฆ่า ล้วนแต่มีความเกี่ยวข้องกับยายคำ จนสุดท้าย เราต้องใช้พิธีเก่า ขังมันไว้
พิธีเก่า เมฆขมวดคิ้วยายพุทธถอนหายใจ
ต้องใช้หม้อดินเผาคาถาผูกวิญญาณ
เธอหยุดไปครู่หนึ่งก่อนพูดต่อเสียงแผ่ว
ที่สำคัญ กระสือจะไม่ฆ่าใครสุ่มสี่สุ่มห้า มันเลือกเหยื่อ เหยื่อที่มันมีเหตุจะฆ่า
เมฆนิ่งคิด เขานึกถึงใบหน้าป้าแสง และคำบอกเล่าของชาวบ้านว่าป้าแสงเคยมีเรื่องผิดใจกับคนในอดีต แล้วคืนนี้ถ้ามันออกมาอีก เราจะทำยังไงยายพุทธยิ้มมุมปาก
คืนนี้เป็นคืนเดือนมืด และเป็นวันที่3หลังศพแรก ถ้าเป็นอย่างที่ข้าคิด มันต้องออกล่าแน่
เย็นวันนั้น ผู้ใหญ่หานประกาศตั้งเวรยามเฝ้าทุ่งนาทางเหนือของหมู่บ้าน เมฆยืนอยู่ข้างผู้ใหญ่หาน สายตากวาดไปทั่วความมืดที่เริ่มคลืบคลาน เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม ชายหนุ่มคนหนึ่งกระซิบ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คล้ายลมพัด แต่เป็นลมเย็นผิดธรรมชาติ ทุกคนเงียบ ผู้ใหญ่หานออกคำสั่ง ทุกสายตาจ้องไปยังความมืดเหนือทุ่งนา แล้วพวกเขาก็เห็นมัน แสงแดงเรืองเล็กๆ ลอยต่ำเหนือพื้น เคลื่อนไปอย่างช้าๆ เมฆขยับจับยันในกระเป๋า นั่นมัน แสงแดงเคลื่อนใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นเงาร่างเหมือนหัวคนลอยอยู่ หัวใจของทุกคนเต้นแรง เสียงลมหายใจดังชัดเจนในความเงียบ ทันใดนั้น แสงแดงนั้นก็วูบหาย เหมือนดับลงในอากาศ เหลือเพียงความมืดและเสียงลมพัดผ่าน มันรู้ว่าเรามาดัก เมฆพูดเสียงต่ำ ผู้ใหญ่หานหันมามอง คืนนี้มันไม่มา แต่มันจะกลับมาแน่ ทั้งสองยืนมองไปยังป่าดิบทางทิศตะวันออก ป่าเดียวกันที่ยายพุทธเคยบอกว่า เมื่อ 30 ปีก่อน มีคนตายติดติดกันทุกคืน และในความเงียบ เหมือนมีเสียงหัวเราะเบาๆ ลอยมากับลม
เห็นยัง ดาวเรืองกลับมาแล้วนะ ใช่ ย้ายออกไปตั้งนานตอนแม่ตาย กลับมาทำไมเอาป่านนี้ ได้ยินว่ามาอยู่บ้านเก่าแม่คำ บ้านนั้นน่ากลัวจะตาย
เธอแต่งตัวเรียบง่าย แต่กลับดึงสายตาทุกคู่ให้มองตาม เมฆเห็นภาพนั้นพอดี เขาจับสังเกตได้ว่า ดาวเรืองแทบไม่ทักใคร เธอเดินตรงไปทางทิศตะวันออกของหมู่บ้าน เส้นทางเดียวกับป่าดิบที่เมื่อคืนเขาเห็นเงาลึกลับ สายวันนั้น เมฆตัดสินใจไปเยี่ยมบ้านเก่าของยายคำ
ใครน่ะ
เสียงผู้หญิงดังมาจากบนเรือน ดาวเรืองยืนอยู่บนระเบียง มองลงมาด้วยแววตานิ่งสนิท เมฆยิ้มสุภาพ ผมเมฆ หมอผี หมอพื้นบ้าน เพิ่งย้ายมาได้ไม่นาน เห็นว่าคุณเพิ่งกลับมาเลยอยากทักทาย ดาวเรืองพยักหน้าเพียงเล็กน้อย
หมู่บ้านนี้เปลี่ยนไปเยอะ
น้ำเสียงเธอราบเรียบ แต่แฝงอะไรบางอย่างที่เมฆจับไม่ถูก เมฆมองไปรอบๆบ้าน ก่อนเขาจะถาม ดาวเรืองก็พูดขึ้น
เมื่อคืน คุณไปดักอะไรในทุ่งนาใช่ไหม
เมฆชะงัก คุณรู้ได้ยังไง เธอยิ้มมุมปาก แต่เป็นรอยยิ้มที่เย็นชา
เสียงในลมมันบอกฉัน
ช่วงเย็นยายพุธมาหาเมฆที่กระท่อม
ระวังตัวให้ดีหมอหนุ่ม ดาวเรืองน่ะ แม่เธอเป็นผีกระสือ คนแก่แถวนี้เชื่อว่าคำสาปของแม่อาจตกมาถึงลูก
เมฆนิ่งคิด แต่ภาพรอยยิ้มของดาวเรืองเมื่อตอนกลางวันยังติดตา รอยยิ้มที่ทำให้เขารู้สึกหนาวไปถึงกระดูก คืนที่สองหลังจากคืนแรก เมฆนั่งควบคุมเวรยามร่วมกับผู้ใหญ่หานและชาวบ้าน เสียงลมพัดผ่านใบไม้ดังแผ่วๆ คืนนี้คงว่างเปล่าอีก เมฆคิดในใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเกือบเที่ยงคืน เสียงหมาหอนดังขึ้นจากฝั่งทิศตะวันตก เมฆคว้าตะเกียงส่องไปยังทางเสียง ทันใดนั้น แสงสีเขียวอ่อนเย็น ลอยขึ้นเหนือพื้น แต่คราวนี้ไม่ใช่แสงวูบวูบ มันเป็นหัวหญิงสาว ลอยกลางอากาศ ลำไส้ห้อยย้อยเปล่งแสงนวลๆ เสียงกรีดร้องแหลมดังมาจากภายในกระท่อม ผู้ใหญ่หานรีบวิ่งเข้าไปพบร่างไร้วิญญาณของยายจันนอนนิ่ง แต่ตับไตและลำไส้หายไป เมฆก้มดูรอยเลือดบนพื้น ระบุทิศทางที่หัวลอยหายไป ผู้ใหญ่หานรีบสั่ง เราต้องหาหลักฐาน ห้ามให้ชาวบ้านแตกตื่น
ใช่ ผีกระสือจะออกหากินในคืนเดือนมืด และจะเลือกคนที่เกี่ยวข้องกับตำนานยายคำเท่านั้น
ค่ำคืนนั้น หลังจากจัดการศพยายจันเมฆกับผู้ใหญ่หานก็ไปหายายพุทธที่อยู่ปลายหมู่บ้าน ยายพุทธนั่นอยู่หน้าเสื่อ ผมหงอกขาวยุ่งเหยิง ดวงตาคมจ้องตรงมาที่เมฆทันทีที่ก้าวเข้าไป
มันออกมาแล้วสินะ กลิ่นเลือดยังติดตัวเอ็งอยู่
ยายพุทธ ยายจันตายแล้ว เหมือนป้าแสง ไส้กับตับหายหมด
กรรมเก่ากรรมเก่าแท้
เมฆนั่งลงใกล้ๆยายพุทธ ผมต้องรู้เรื่องที่เกี่ยวกับแม่ของดาวเรือง
ๆ เมื่อ 30 ปีก่อน ยายคำ แม่ดาวเรือง ถูกคนในหมู่บ้านหาว่าใช้มนต์ดำ คืนหนึ่ง มีคนป่วยหนัก ยายคำถูกเรียกไปช่วย แต่เขากลับตาย แล้วพวกมันก็รุมกล่าวหาว่าเป็นเพราะยายคำ
แล้วเกี่ยวอะไรกับผีกระสือ
ตอนนั้น มีคนบางคนแอบทำพิธีสะกดวิญญาณยายคำให้กลายเป็นกระสือ
นี่หมายความว่า เหยื่อทั้งหมดอาจเป็นคนที่เคยร่วมในพิธีสะกดวิญญาณนั้น ใครอยู่ในพิธีบ้าง
มีแค่ไม่กี่คน แต่ส่วนใหญ่ยังอยู่ในหมู่บ้านนี้
ทันใดนั้น เสียงหมาหอนพร้อมกัน3-4ทิศ ดังขึ้นพร้อมๆกันจากนอกบ้าน ลมแรงพัดหน้าต่างไม้กระแทกปังปัง เมฆเงยหน้ามอง แวบหนึ่ง เขาเห็นเงาแสงแดงๆวูบอยู่ตรงชายป่า ยายพุทธลุกขึ้นทันที
คืนนี้มันจะล่าคนต่อไป และเป้าหมายอาจอยู่ไม่ไกลจากที่นี่
ฝนตกกระหน่ำตั้งแต่หัวค่ำ น้ำฝนไหลเป็นสายลงตามรางไม้เก่าๆของบ้านไม้ในหมู่บ้าน ลมเย็นพัดแรง จนตะเกียงน้ำมันแกว่งไหว แสงสลัวสั่นๆส่องบนพื้นดินเปียกชื้น ในบ้านไม้หลังหนึ่ง ลุงเพียร ชายวัย60กำลังนั่งซดเหล้าขาวคนเดียว ดวงตาแดงก่ำไม่รู้เพราะเมาหรือกลัว เสียงเคลื่อนเบาๆดังอยู่บนหลังคา เหมือนมีใครลากบางสิ่งไปมา ลุงเพียรหยุดดื่ม เงี่ยหูฟัง แต่แล้วเสียงเคาะไม้จากด้านบนดังขึ้น เขาหยิบพร้าลงจากผนัง ก้าวไปเปิดหน้าต่าง แสงฟ้าแลบวาบ และในชั่วเสี้ยววินาที ลุงเพียรเห็นหัวผู้หญิงลอยอยู่ตรงระเบียง ลำไส้ย้อยออกมา หยดเลือดปนฝนไหลหยดลงพื้น ลุงเพียรตาเบิกกว้าง มะมึง หัวลอยพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ลุงเพียรถอยล้ม แต่กระสือพุ่งชนจนกระเด็นพร้าหลุดจากมือ เขากรีดร้อง อีกฟากของหมู่บ้าน เมฆกับพ่อหาญหาเดินตรวจเวรท่ามกลางฝน เสียงหวีดก้องมาจากบ้านลุงเพียร ทั้งสองสบตากันแล้วเว่งฝ่าฝน เสียงมันดูบ้านลุงเพียรรีบ ทั้งสองกระโจนขึ้นบันไดบ้าน เห็นหัวกระสือกำลังจะพุ่งเข้ากัดตรงหน้าอก เมฆถือมีดหมอแล้วตะโกนคาถา มีดหมอถูกขว้างออกไป
คืนนี้ต้องจบ ถ้าปล่อยไว้อีก หมู่บ้านจะไม่เหลือใคร อย่าลืม มันไม่ใช่สัตว์ป่า แต่เป็นกระสือ มันมาแล้ว แสงฟ้าแลบสว่างพอให้เห็นหัวกระสือโผล่พ้นหมอก เส้นผมเปียกปรกหน้า ดวงตาแดงเหมือนถ่านไฟ ลำไส้ย้อยแกว่งช้าๆ มันหยุดกลางอากาศ ราวกับมองตรงมาที่เมฆ
พี่เมฆอย่าขวางค่ะ
ดาวเรือง พอเถอะ
พอ แล้วใครพอใจตอนแม่ฉันถูกฝังทั้งเป็นบ้างล่ะ
คำพูดเหมือนมีแรงสะกด เมฆหยุดร่ายคาถา แต่ไฟหลายดวงถูกขว้างออกไปพร้อมกัน กระสือกรีดร้องแล้วพุ่งหลบออกไป
กลางลานดิน ดาวเรืองถูกมัดไว้กับเสาไม้สูง ใบหน้าเธอซีด แต่ดวงตายังคงมีแววท้าทาย ร่างเธอสั่นเล็กน้อย ไม่รู้เพราะหนาวหรือเพราะโกรธ คืนนี้เราจะจบเรื่องนี้สักที
พวกเจ้าคิดว่าฆ่าข้าแล้วคำสาปจะหยุดหรือ
พูดอะไรออกมา เจ้าเป็นคนเลือกทางนี้เอง บอกข้ามา ทำไมต้องฆ่าพวกเขา
เพราะพวกเขาฆ่าแม่ข้าคืนหนึ่งเมื่อ 15 ปีก่อน พวกมันรุมกล่าวหาว่าแม่ข้าเป็นกระสือ ทั้งที่แม่แค่รักษาคนเจ็บป่วย แต่พวกมันเผาบ้านแม่ข้าทั้งเป็น
แล้วคำสาปล่ะ
แม่ใช้ลมหายใจสุดท้ายส่งมันมาที่ข้า เพื่อให้ข้าอยู่ต่อและคืนสิ่งที่พวกมันทำ แต่ข้าก็ไม่เคยฆ่าใครที่ไม่เกี่ยวข้อง ถ้าอยากหยุดมัน เจ้าต้องช่วยข้าถอนคำสาปนี้
อย่าเชื่อมัน มันคือปีศาจ
เมฆช่วยข้าเถอะ
ฆ่ามันซะ ถ้าไม่งั้นพวกเราตายหมด
ถ้าเจ้าทำลายข้า มันก็จะเป็นอิสระ แต่ถ้าช่วยข้า เราอาจหยุดมันได้
เมฆหันมองพ่อหานอีกครั้ง น้ำฝนไหลอาบหน้าผู้ใหญ่หานผสมกับน้ำตา เขาเองก็จำเรื่องในอดีตได้เช่นกัน